ไปซื้อน้ำแข็งแล้วบ่
ตายแล้ว
มาเอาขยะไปถิ่มนะลูก
น้องเอาไป
ฮะ บอกน้องอาบน้ำ เอาขยะไปถิ่มแน่เนี่ย มัดดีๆ เนี่ยขยะหันมันหล่นละ ไปถิ่มหน้าบ้าน มัดดีๆ เด้อ เดี๋ยวมันเหี่ย เออ นั่นแหละ เอาไปเบิดนั่นแหละ ถือดีๆ อย่าให้มันหล่น
แล้วเนี่ย
อันนั้นไม่ต้อง
ขึ้นหลาย เยอะเลย
เออ ก็กินทั้งวัน ตอนเย็นลุงก็จะได้กินด้วย
ลุงก็จะทำอย่างเดียว
กินตามเวลาเนาะ เช้า เที่ยง เย็น
ไม่ คำว่าหลายคือว่ามันเป็นกับข้าวอย่างเดียวไง